ก่อนไว้เก็บ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมอฝ้ายกำลังมาร์กยาชาอยู่นะคะ ทีนี้ก็จะมีคำถามว่ากำลังจะทำอะไรเนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอฝ้ายจะทำ Aqua Skin Booster ก็คือว่าตัวนี้เนี่ย มีคำถามเข้ามามากเลยว่าเอ้ยมันคืออะไรเนาะทำแล้วผลจะเป็นยังไง ทีนี้เราก็ต้องมาอธิบายก่อนว่าทำเพื่ออะไรเนาะ ก็คือว่าหมอฝ้ายจะมีปัญหาว่าผิวจะเป็นคนผิวมัน แล้วก็มีอาการขาดน้ำ ทีนี้เนี่ยอยากรู้เหรอว่า เราก็อยากจะรู้ว่าอาการขาดน้ำเนี่ยทดสอบยังไง ก็คือว่าผิวมันเนี่ยก็จะผลิตไขมันออกมามาก เพราะว่าผิวเราขาดน้ำปุ๊บก็จะเกิด rebound effect ทำให้ผลิตไขมันออกมามากหน้าก็จะมันง่ายมันตลอดเวลา แล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยติดทนนะคะ ทีนี้เนี่ย ผิวมันก็จะดูรูขุมขนกว้าง แต่งหน้าไม่ค่อยติดเนี่ยแหละเป็นอาการที่แสดงว่าผิวเราขาดน้ำ ทีนี้เนี่ยการดื่มน้ำเยอะ ช่วยไหมก็ช่วย แต่ว่าเนื่องจากว่าผิวเราเนี่ยมันขาดน้ำมากๆไง เราก็เลยมีวิธีในการเติมน้ำให้กับผิวโดยการที่ใช้เป็นตัว Aqua Skin Booster เติมเข้าไปเพื่อที่จะให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ดูอิ่มเต็มขึ้น หน้าก็จะไม่ค่อยมัน แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆก็จะดูตื้นขึ้นด้วย ก็จะมีคำถามว่าแล้วที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็ Aqua Skin Booster เนี่ยมันจะเป็นตัวของโมเลกุล Hyaluronic Acid นะคะ ที่จะช่วยมีผลในการอุ้มน้ำ ซึ่งตัวของมันเองเนี่ยมันจะสามารถที่จะอุ้มน้ำได้มากกว่า 200 เท่าของตัวโมเลกุล เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิวเราก็จะอิ่มน้ำชุ่มชื้นขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบหน้าเด้งตึงขึ้น ริ้วรอยเล็กๆก็จะดีขึ้น ทีนี้เนี่ยผลที่ได้ที่หมอชอบมากเลยว่าทำแล้วมันดีขึ้นยังไง ก็คือว่าเวลาแต่งหน้ามันจะติดมากขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบแต่งหน้าได้2ชั่วโมงแล้วหน้ามันเยิ้มนะคะ เพราะว่าพอเราผิวเราอิ่มน้ำมีน้ำเต็มแล้วเนี่ย การทำงานของต่อมไขมันมันก็จะทำงานเป็นปกติ มันก็จะไม่ได้มีเกิด rebound effect ที่จะผลิตไขมันออกมามากขึ้น หน้ามันก็จะไม่ค่อยมัน แล้วก็รูขุมขนเล็กๆที่คนกว้างๆมันก็จะดูเล็กลงนะคะ และผลที่ได้เนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ 4-6 เดือนแล้วก็เรารู้สึกอุ๊ยหน้ามันเริ่มไม่เต่งตึงละ เริ่มแบบรูขุมขนกว้าง เราก็สามารถจะฉีดใหม่ได้โดยที่ไม่มีผลเสียหรือมีอันตรายอะไรนะคะ ส่วนขั้นตอนการฉีดนะคะ ก็ง่ายๆเลย ก็ ทายาชาก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เข็มเล็กๆจิ้มจุดเดียวที่บริเวณตรงโหนกแก้มตรงนี้สองข้างก็จะมีแค่2จุด แล้วจากนั้นเราก็จะฉีดเข้าไปที่ผิวบริเวณที่มีปัญหา ก็คือจะตรงที่มันมีรูขุมขนกว้างตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นรูตรงนี้ก็จะ ปิดไปปกติเหมือนเราแค่จิ้มสิวนิดเดียวนะคะ แล้วก็หลังฉีดก็ดูแลตามปกติล้างหน้าแต่งหน้าทาแป้งอะไรได้ปกตินะคะ ทีนี้เนี่ยผิวเราก็จะดูอิ่มขึ้น ผลที่ได้เนี่ยคือถ้าเทียบแล้วถามว่ามันขาวขึ้นไหมมันจะไม่ได้ช่วยรักษาในเรื่องความขาวนะคะ เพราะถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องหน้าดำรอยสิวเยอะอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องเป็นใช้วิธีอื่น เช่นอาจจะต้องเป็นเลเซอร์นะคะ หรือว่าเป็นเมโซบิงในกลุ่มอื่นๆ เพราะนั้นเนี่ย Aqua Skin Booster เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มคุณภาพผิวให้ดูดีขึ้นนะคะ ที่ชอบมากๆเลยก็คือว่าหลังทำเนี่ยตื่นเช้ามาแบบหน้าสดหน้าเปลือยก็สามารถจะแบบออกไปนอกบ้านได้ทาแค่กันแดดก็จบ เพราะว่าผิวหน้ามันจะวิ้งวิ้ง คนไข้บางคนทำแล้วอ่ะก็จะบอกว่า เอ้ย หน้ากระเบื้อง เพราะเหมือนแบบ หน้ามันจะเหมือนกระเบื้องพอสเลนแบบว่า เคลือบไว้ เพราะหน้ามันจะดูวิ้งวิ้งอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นความรู้สึกที่แบบฟินมากอะไรเงี้ยเดี๋ยว
เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ มันแค่หน่วงๆตรงปลายเข็มนิดเดียว ตอนดมยาก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนที่ทำก็ไม่รู้สึกเลย มันก็จะแค่หน่วงๆตรงบริเวณเข็ม ที่จิ้ม2จุดตรงด้านนี้ แล้วก็ตอนที่สอดแคนูล่าเข้าไป เทคนิค การฉีดแบบนี้เนี่ย มันจะต้องใช้ฝีมือ แล้วก็ความชำนาญในเรื่องของการใช้เข็ม ที่เรียกว่าเป็น blunt technique นะคะ blunt technique ก็คือจะใช้เป็นเข็มปลายทู่ แล้วก็จะไม่ตัดเส้นเลือด แล้วก็จะไม่มีรอยเขียวรอยช้ำนะคะ นี่ก็คือว่าเนี่ยเป็น blunt technique นะคะ ก็คือว่าเข็มมันจะไม่มีปลายแหลม นะคะ แล้วก็ ตัวตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นเข็มปลายทู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่มัน แทรกซึมเข้าไปในบริเวณผิวหน้าเนี่ยก็จะไม่ตัดเส้นเลือด ก็จะไม่มีรอยเขียวรอยช้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอยจุดตรงนี้ก็เหมือนรอยฉีดสิวแค่แปะ 24 ชั่วโมงก็จะหายไปนะคะ ก็จะปิดเป็นปกติเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยความรู้สึกในการฉีดก็คือว่าเนื่องจากว่าในตัวยา Skin Booster เนี่ยจะมียาชาผสมลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่ยาแทรกซึมเข้าไปเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ทำให้เรารู้สึกชาบริเวณใบหน้าเสริมไปกับการที่เราใช้ยาชาชนิดทาเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกตึงๆหน้านิดนึง แล้วก็จะรู้สึกอิ่มๆ แล้วก็รูขุมขนจะเล็กลงกระชับขึ้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเห็นผลชัดเจนเนี่ยก็คงจะประมาณ 2-3 วันหลังจากนี้ก็จะรู้สึกว่าหน้ามันแน่นขึ้นอิ่มขึ้นแทบไม่ต้องแบบแต่งหน้าอะไรเยอะเลยค่ะ ก็คือแค่ทา BB ลงแป้งนิดเดียวก็คือแบบแต่งหน้าติดละเนาะอยากให้มาลองกันเนาะ Skin Booster เพราะว่าเป็นการเพิ่มคุณภาพผิวบางคนเนี่ยไม่ชอบทำเลเซอร์ ว่าทำเลเซอร์เนี่ย2 อาทิตย์ครั้งไม่มีเวลาแบบบางคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาทำให้ผิวดูดีขึ้นทำยังไงหมอก็แนะนำว่า Skin Booster ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าช่วยได้นะคะ ก็ทำ 4-6 เดือน เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าหน้าเราแบบเริ่มมันๆเริ่มแต่งหน้าไม่ค่อยติด เริ่มแบบขาดน้ำละเราก็มาทำกันนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยก็ตอนนี้จาก 20,000 อยู่ที่ 13,000 บาทนะคะทำครั้งเดียวแล้วก็เห็นผลอยู่ได้ตั้ง 4-6 เดือนก็คุ้มมากๆนะคะ ยังไงเข้ามาหาหมอกันได้นะคะ ตัวนี้ทำให้ดูเลยว่าไม่มีอันตรายนะคะ โอเค เรียบร้อย เจอกันสองสาขานะคะยูเนี่ยนมอลล์กับซีคอนสแควร์นะคะ บ๊ายบาย